สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมากินแกงเห็ดระโงกกันนะคะ เห็ดระโงกนี้หญิงมอซื้อมาจากตลาดค่ะ หนึ่งร้อย บาท ส่วนยอดฟักทองหญิงมอเก็บมาจากสวน พริกกับตะไคร้ก็เก็บมาจากสวนค่ะ เครื่องปรุงก็มีพริก แล้วก็ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็น้ำน้ำปลาร้าค่ะ แต่หญิงมอจะใส่เนื้อเนื้อมันเลยค่ะ ปลาร้าปลากระดีบดนะคะ เดี๋ยวหญิงมอจะนำเครื่องปรุงทุกอย่างไปโขลกให้ละเอียดและลงในหม้อน้ำที่เดือดนะคะ เสร็จแล้วถึงจะตามด้วยเห็ดระโงกและยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของแกงเห็ดระโงกใส่ยอดฟักทอง สูตรของหญิงมอนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ติดตามกันต่อไปค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ แกงเห็ดระโงกใส่ยอดฟักทองของหญิงมอนะคะ เรามาชิมด้วยกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ